สวัสดีครับ พี่น้องมวลชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มาหาเอาหน่อไม้ไผ่ยักษ์นะครับ นี่ ให้เราปังพัน เอาหน่อเลยก็ได้ เอาหน่อไม้ไผ่ยักษ์นะครับ ไปต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากครับ กรอบกรึบๆ เลย แต่ว่าต้องต้มก่อนนะ เอาวางไว้ก่อน ถ้านั่งปุ้นเหรอ เดี๋ยวหน่อที่มันใหญ่นะ มันก็จะเอาไปเป็นพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะครับ เป็นพันธุ์ต่อไป เดี๋ยวมนก็จะไปหาหน่อไม้หวานอีกที ลองยกสองหน่อให้ดูปะปงกันดู ทีนี้กลับบ้านครับ ไปหาหน่อไม้หวานต่อ ก็เลย ใส่ซอง มันมีหลายซอง เป็นหน่อไม้หวาน ดูดิ จะได้ก็หน่อนะ หน่อไม้ข้างใน มาตรงกลางน่ะ มันเป็นได้ มันขึ้นอย่างเป็นนัง มันย่ำหรอ ไม่ป้อง หรือว่าด้วยหน่อไม้หวาน มันหน่อเนี่ยมันจะมียังก็ไม่รู้นะครับ กาด้วยหรือเปล่า เนี่ย อันนี้หน่อเนี่ยเอาไปต้ม ต้องต้มก่อนนะครับ หน่อเนี่ยต้มเสร็จแล้วก็ เวลาการต้มเขาก็จะใส่ใบข้าวโพดไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแกงใส่ชะอม หรือว่าเอาไปจิ้มน้ำพริกถั่วเน่าหรือถั่วเน่าคั่วน้ำมันก็ได้ครับ นี่ต้นหน่อไม้หวาน บางที่มันก็ออกเร็ว บางที่มันก็ออกช้านะครับ มันอยู่ในกลางกอนั่นเลย ป้อง อย่างนั้นนายปัง ดูดีๆ ถ้าดูว่าหน่อไม้หวานอันนี้ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันต้องตัดหญ้าเข้า อะไรเข้าไปข้างใน เดี๋ยวม่นจะไปเก็บชะอมแล้วก็เอาไปแกงครับ ไปตามป่าปังไป ไปเอาชะอมครับที่นี่ วันนี้ฝนไม่ตกนะ นะฮะ อันนี้สวนผักของป้านะครับ หรือว่าคือเก็บถั่ว อันนี้ถั่วแขก เขาฮ้องถั่วแขก
ถั่วแขก
ถั่วแขก ถั่วพวกมัน ถั่วแมง ถั่วยาวเนี่ยแบบมีอะไรมา
ก็เก็บกินตัวมันถั่วยาว
เดี๋ยวก็เอาผักหาอิน ผักกาดเอาหน่อมา นี่ครับ ป่าข้าวโพดเนาะ ป่าข้าวเข
ข้าวเหนียวนะ โอ้ ข้าวตั้งหองหันห้องวันนี้ ข้าวเหนียว
ได้ขายตั้งเปิ้นได้มา นี่ต้นถั่วแขกนะครับ นี่ ถั่วแขกของบ้านมนก็มี แต่ว่ามันยัง อันนี้ไม่เลย ฮะ มันก็ดอก ป่าข้าวโพด อ๋อ กำก็ย้อนเมื่ออินเมื่อใส่กินกับถั่วเน่าพองแล้วก็ อันนั้นข้าวเข เป็นข้าวเขเหนียวนะคะ ข้าวเขข้าวเหนียว เอาข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวไปเอาผักหาก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บถั่วกันนะครับ เนาะ นี่ก็เหมือนสวนผักมันมน เป็นป้า เป็นพี่สาวของแม่ เป็นพี่สาวของแม่มนนะครับ นี่ นี่ครับ ชะอม ฮัลโหล ชะอมยอดงามมากเลย เอาเยอะๆ เลยป่ะปัง นี่ แล้วฝนตกแล้วมันไม่อร่อย อู้ ยอดชะอมพี่น้องงามงาม เมื่อกี้ห้ามลืมเอาซองมา เอามาเปียมา แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อย เอาไว้ผัดก็อร่อย กินกับยำหนมเส้นก็อร่อยครับ เพราะชะอมยอดอวบๆ แบบนี้นะฮะ ชะอม มีเห็ด มีผัก มีหน่อไม้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็ มนก็อาจจะไปแกงเห็ดใส่ชะอม หรือหน่อไม้ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ส้มก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นหน่อไม้หวานให้ทำหน่อไม้ส้มไม่ได้นะครับ ให้มันอยู่แข็งๆ นี่มนก็จะไปเอาถั่วอีกนิดนึง เขามีปลาแห้งเลย ถั่วแขก ได้ผักหลายอย่างครับวันนี้ มันจังใส่ยิบเอาเลย ဢူဝ်ႈ မီးၼမ် ပေႃးဢုပ်ႇမူတ်းလႄႈမႃး။ ႁႃၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈ ပေႃး ที่นี่ก็เลยถูแล้วครับพี่น้อง เราก็กลับบ้านกันครับ เพราะว่าบ้านมนนะพี่น้องกัน ถ้าบ้านมนมีอะไรอะไรอ่ะ ก็แบ่งกันกิน บ้านเราไม่มีอะไร เราก็มาเอา ถ้าบ้านเขาไม่มีอะไร เขาก็ไปเอาอย่างเงี้ยนะครับ ให้บังกินอันนะ ถั่วยาว ถั่วยาวกะเหรี่ยงค่ะ นั่นก็คือจะเป็นยอดฟักทองอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับพี่น้อง มนต์ ชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหาหน่อไม้หาผักในสวนนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวโพด